ก็ไว้ไทยทำมะม่วงแปลงใหญ่นี่
ต่ำกว่าสี่แสนแน่นอน
คงไม่ถึง
ไม่ถึง
อ่ะยังศูนย์
อ่า
ถ้าไม่ไม่สูงนี่จะได้สามร้อย
อ่า
สามร้อยเออ แล้วก็ตันละสองหมื่นห้า
แต่ละสองหมื่นห้า
เออตันละสองหมื่น
ดองเค็มนี่แหละ
ออกสีแล้วนี่
ไอเก็บวันไหนนี่
อ่า
ก็ยังรอมาราคามันขยับขึ้นมาหน่อยกัน เนี่ยเนี่ยของพ่อจะงามกว่าพุ่นหนาพุ่นอีก
อืม อืมอืมให้สีแล้ว
เออเริ่มเป็นสีแล้ว
นะ อ่าสีเหลืองแล้ว
เออเอออันเนี้ยนี่พอของพ่อ
ครับ เออ
เออ
อันนี้รอเก่งราคาอีกสักนิดนึง
ครับครับครับ
อยู่ได้
มันไม่ได้เน้นสีเนาะ
ครับครับ
อ่า
จริงๆเขาก็เน้นสีคือคือไม่ไม่ไม่สวยด้วย
ใช่
เอออันนี้มันจะสวยกว่า
โอ้แต่เบอร์สี่นี่หวานคาต้น
ใช่
ครับ
บ้างเลยพ่อ
ฮะ
เบอร์สี่เนี่ยจะหวานกว่าสีทอง
คาต้น
เออเออ
แต่ผิวมันสีมันจะไม่ไม่เหลืองทองเหมือนกับ
เออ เออเออไม่เนี่ย
ถ้าตลาดเนี่ยมัน
นะ
ไอเหลืองอลามเลยเนี่ย
เหมือนกัน
โอเค โอ้โห
คาต้นไม่มีนะพ่อ
อืม
แก่มากเลย
อันนี้จะเป็นสีทอง
อันนี้ก็อีกสัก
อีกปีเดียวอ่ะปีเดียวเราดูสีทามันสุกแต่ยังไม่สุก
ห้า เออไม่ถ้าเอาไปบ่ม
เออ เออ
แต่หัวหน้าว่าถ้าใช้แก๊ส บ่มธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ย
ถ้าเราบ่มธรรมชาติเนี่ย
อ๋อถ้าทำได้
คงจะเป็น
เขียวหมดละ
เออ
อ่ะพ่อเขียวหมดแล้วใช่ไหม
เขียวขายหมดเมื่อวาน
ดอกไม้สีทองนะครับ
ครับ ขายหมดเมื่อวาน
ดอกไม้สีทองนะครับ
ครับ ขายหมดเมื่อวาน
จะมีของพี่เออยู่ที่นี่ที่ที่ขับรถอ่ะ
ขายเมื่อวาน เออ
ที่ที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ย ครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์
อ่าปุ๋ยอินทรีย์
อ่าสามแล้วก็ดูแลเลย
ลูกใหญ่ๆไว้เลี้ยงลูกจะได้โต
ครับครับ ครับ
ความรู้มาว่าหนึ่งแต่งทรงพุ่มให้ดูแลง่าย
ครับ ครับครับ ครับ ใช่
แล้วก็ให้
อ่าสี่สายพันธุ์
อืมมีอะไรบ้างครับ
อ่าอันดับหนึ่งก็สายพันธุ์ที่หนึ่งก็คือเขียวเสวย
อืม
แล้วก็ที่สองก็น้ำเบอร์สี่
อืม
อ่าแล้วก็อันที่สามก็น้ำสีทองแล้วก็ที่สี่ก็โชคอนันต์
ครับ อืม
อ่าสี่อย่างสี่
ตรงนี้ใช้พื้นที่ปลูกประมาณกี่ไร่ครับ
ของพ่อสิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่
ครับ
อ๋อผลผลิตเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย อ่าได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ปีนี้ก็ได้ดีอยู่
อืม
ก็เขียวขายเมื่อวานได้ก็แสนกว่าบาทได้อยู่ครับ
อืม
เมื่อวาน แต่เหลือเหลือไอ้เบอร์สี่กับเหลือไอ้ สีทองกับเหลือโชคอนันต์ยังไม่ได้ขายก็ประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นอีกได้อยู่
หึ
อีกอีกอีกเจ็ดแปดหมื่นได้อยู่
เหรอครับ
ครับ อืมปีนี้ก็ประมาณสักสองแสนจะขึ้นอยู่
อ๋อ อืม กี่ต้นครับที่ที่เราปลูก
อ่าหมดกันหกร้อยกว่าต้น
หกร้อยกว่าต้น
ครับทั้งสี่อย่างทั้งสี่พันนี่นะ เออ
อืม
อืม
อ่าขายนี่รวมกันแล้วเนี่ยประมาณสองแสน
ครับ
อืม ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับครับทั้งหมดเลย
อืม และในเทียบกับปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
เอาปีนี้ดีกว่า
ปีนี้ดีกว่า
ปีนี้ดีกว่า
เฉลี่ยนี่ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
อ่าปีนี้พ่อขายเมื่อวานขายไอ้ เขียวเสวยยี่สิบบาท
อืม
อ่า ยี่สิบบาท
แล้วก็ตรงนี้ล่ะฮะ
ตรงนี้ก็เมื่อกี้เขาซื้อทางนั้นก็สิบห้าแต่พ่อยังไม่ได้ขายเลยพ่อบอกบอกอยากรอราคาอีกนิดหนึ่งก่อน
อืม อืม
เออ
ครับ
เอออยากจะได้ราคาขึ้นอีกก่อนของพ่อมันจะสวยกว่าที่เขามานั่นแหละ
อืม
เออที่เขามานั่นจะเล็กกว่าของพ่อนี้ของพ่อลูกจะใหญ่กว่า
อืม อืมครับ
เออ เออ
แม่ค้าโดยตรงจากโคราช ทราบจากการละเกรดละ สิบแปดบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หักเราจะ
แล้วก็มีน้ำดอกไม้คือมะม่วงโชคอนันต์
เบอร์เล็กมีเท่าไหร่
โชคอนันต์ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแมลงวันตอมยกมา ธรรมชาติเลยนะครับ หวานอร่อยฮะเรา
แต่ เออพี่ก่อนก็ได้ฮะเนี่ย
สอง
ยังดูเดียว
แพ้แล้วก็ ใช้ตัดให้มันเป็นตัวอักษรเลย มันก็จะเป็นเขียว
ถามว่าถุงคาร์บอนกับราคามะม่วงถ้าราคามะม่วงสองบาทครึ่งใช่ไหม
เออ เออ
ถ้าราคาลงจาก
ก็